ย ประนมหัตถ์นมัสการ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับหมอทำขวัญน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้น้ำตาลมาทำขวัญที่วัดใหม่ยายมอนหรือว่าเขตบางกอกน้อย จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งวันนี้หลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าเวลาที่เราประกอบพิธีการทำขวัญนาคเนี่ยเครื่องไหว้ครูของเราแต่ละเครื่องเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคน
ครับสวัสดีครับหมอแม็กซ์ภัทรพลนะครับทีมงานคู่หวานงานบุญน้องเต่านิสลาหมอแม็กซ์ภัทรพลซึ่งวันนี้ได้มาประกอบพิธีการทำขวัญครับซึ่งการทำขวัญนี้เป็นพิธีกรรมแบบโบราณซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอสิ่งของหรือเครื่องพิธีที่ใช้ในการประกอบพิธีการทำขวัญนาคเริ่มต้นนี้เลยครับ คือใบสีนะใบสีก็จะมีลักษณะ5ชั้น7ชั้น9ชั้นจะเป็นใบสีธรรมดาหรือเป็นใบสีพญานาคก็ได้นะครับซึ่งใช้ประกอบในการอัญเชิญเทพเทวานั้นลงมา ประจักษ์จำที่ช่อชั้นใบสีอนุโมทนาบุญให้กับเจ้านาคนะเพราะฉะนั้นเมื่อมีใบสีแล้วสิ่งสำคัญก็ต้องมีผ้าคลุมนะผ้าคลุมคลุมอะไรเราจะคลุมใบตองด้วยกัน3ยอดมีกุศโลบายนัยธรรมก็คือโลภโกรธหลงที่ถูกห่อหุ้มไว้ภายในจิตใจเมื่อทำขวัญเสร็จแล้วเจ้าภาพหรือผู้ที่เป็นญาติของเจ้านาคก็จะนำไปลอยน้ำฝากพระแม่ธรณีพระแม่คงคานำสิ่งดีๆมาให้กับครอบครัวครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเครื่องอาหารคาวและหวานเป็นธรรมดานะครับที่ในการอัญเชิญเทพไทยมาเราต้องมีเครื่องบวงสรวงสักการะมีผลหมากรากไม้แล้วก็เป็นตัวแทนของมะพร้าวอ่อนเป็นตัวแทนของน้ำใจของคุณแม่กล้วยน้ำว้านะครับซึ่งจะเป็นตัวแทนของผลไม้ทำอะไรก็จะกล้วยประสบความสำเร็จเป็นสิริมงคลทีนี้ส่วนเครื่องที่อยู่ด้านหน้าของผมนะครับเริ่มต้นเลยก่อนการประกอบพิธีการทำขวัญเราก็จะมีการไหว้ครูก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนบุหรี่เหล้าเงิน12บาทซึ่งค่ากำหนดนี้ก็แล้วแต่ว่าโหราหรือทีมงานของหมอทำขวัญเนี่ยจะเป็นผู้ที่ บอกกับเจ้าภาพนะครับให้ใส่ ค่ากำหนดให้นะครับจากนั้นก็จะเป็นด้านหน้านะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการประกอบพิธีการทำขวัญหรือการเวียนเทียนก็จะมีแว่นเทียนตามแบบพิธีกรรมแบบฉบับพราหมณ์ก็จะมีเป็นรูปพระนารายณ์รูปสังและก็รูปพญานาคใช้สำหรับในการเวียนเทียนนะครับการเวียนเทียนเราก็จะหยิบขึ้นมาแล้วก็เวียนด้วยกัน3รอบและใช้มือขวาโบกควันเป็นการอนุโมทนาบุญให้กับเจ้านาคและปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีด้วยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการทำพิธีคือน้ำมนต์ธรณีสารหรือการสวดมนต์เกี่ยวกับ พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ และก็อัญเชิญเทพเทวาเนี่ยลงมาประจัดจำช่วยอนุโมทนาบุญให้กับเจ้านาคและก็ผู้ที่เข้าร่วมพิธีนะครับต่อไปก็จะเป็นแป้งเจิมใช้เจิมหน้านาคโดยมีคาถาว่าอุณโลมาปนชายเตนะครับอันนี้คือแป้งเจิมพร้อมด้วยใบพลูใบพลูเราใช้ในการ7ใบใบพลู7ใบมีความหมายถึงพระธรรมเจ้าทั้ง7คัมภีร์เป็นที่ให้การกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมาครับนี่คือภาพรวมโดยทั่วไปของการประกอบพิธีการซึ่งการทำขวัญและเรื่องพิธีเหล่านี้ถือว่าเป็นพิธีสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการประกอบพิธีการทำขวัญนาคครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนก็พอที่จะทราบแล้วนะคะว่าของที่ใช้ในการประกอบพิธีการทำขวัญนาคเนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยว EP หน้าเราจะพาไปดูอะไรพาไปชมอะไรช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามน้ำตาลเยอะๆด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย